ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นเราก็กำลังเรียนอยู่ที่ชั้นม.หนึ่ง ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต และก็ในทุกๆปีก็จะมีการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีกันในช่วงของปลายปี โรงเรียนของเรานั้นก็จะไปเข้าค่ายกันที่ตรงนั้นทุกๆปี สมัยที่แม่ของเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ก็จะไปเข้าค่ายที่นั่นเหมือนกัน วันที่จะต้องเตรียมของเพื่อที่จะเดินทางไปเข้าค่ายนั้น แม่ก็จะเป็นคนที่เตรียมของและก็ไม่มีอาหารประเภทที่เป็นหมูเลย และก็คำพูดของแม่นั้นก็จะย้ำกับเราอยู่ตลอดเวลาว่า ห้ามพูดอะไรไม่ดีออกไป เจออะไรก็อย่าไปทัก และที่ตรงนั้นนั้นก็จะเป็นที่ของอิสลาม อย่าเอาหมูเข้าไปกินเด็ดขาด เจอแสงไฟในทะเลก็อย่าไปทัก เพราะว่ามันไม่ใช่ไฟของเรือ มันเป็นผี อย่าร้อง เดี๋ยวมันจะเข้าตัว ผีณที่นี้นั้นก็คือผีชิน ซึ่งก็เป็นผีทะเลทางใต้เรียกกันแบบนี้ ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ จะบอกว่าเป็นผีที่มีดวงไฟกลมโตสีส้ม ห้ามทักเป็นอันขาด จนวันที่เรานั้นต้องไปเข้าค่าย เราก็ได้นั่งรถโรงเรียนนั้นไปลงที่แยกท่าเรือเพื่อที่จะตั้งแถวและก็เดินทางไกล เข้าไปยังจุดหมาย แล้วก็ต้องผ่านฐานต่างๆไปตามทางเรื่อยๆ ระยะทางนั้นก็ไกลพอสมควร เราก็ทำกิจกรรมตามฐานไปเรื่อยๆ จนถึงฐานสุดท้าย ที่จะต้องเข้าไปตามทาง เข้าหาด วีรสตรีอนุสรณ์ ตรงนั้นก็จะมีโรงเรียนเด็กพิเศษอยู่ด้วย ริมทางนั้นจำไม่ได้ว่ามีไฟไหม้ เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกต มีแต่ต้นมะพร้าวสูงใหญ่เต็มสองข้างทาง เราก็เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอทะเล บรรยากาศโดยรอบนั้นคือเป็นทะเลใหญ่ แต่เป็นลักษณะคล้ายๆกับป่าโกงกางขึ้นอยู่ในทะเลด้วย เป็นต้นใหญ่ๆแบบปลาปลาย ทะเลนั้นก็จะมีแต่โคลนไม่เหมาะแก่การลงไปเล่นน้ำ และก็ตรงนั้นจะมีโรงเรียนและก็ลานกว้างสำหรับทำกิจกรรม พอประชุมเลิกกองเสร็จก็มาจัดแจงสร้างเต็นท์กัน พอสร้างเต็นท์เสร็จก็ไปทำกิจกรรมเข้าฐานทั่วไป จนถึงเวลาที่ต้องรับประทานอาหารและก็เข้านอน และก็ได้มีการแบ่งเวรยามเพื่อที่จะเฝ้าเต็นท์ของตัวเอง คืนนั้นเราได้เข้าเวรในช่วงเที่ยงคืนจนถึงตีสอง พอถึงเวลาเข้าเวรเราก็ลุกมาแต่งตัวใส่ชุดเนตรนารีและก็นั่งอยู่ที่หน้าเต็นท์ เราก็มองอะไรเพลินๆเรื่อยเปื่อยจนไปสะดุดกับแสงไฟหลังต้นไม้สีส้มกลมโตมาก แต่แม่นั้นก็เตือนไว้แล้วจึงไม่ได้คิดอะไรมาก จนเรานั้นมองไปยังที่ต้นโกงกางที่อยู่ในทะเล คืนนั้นเป็นคืนที่ดวงจันทร์นั้นกลมโตและก็ส่องสว่างมากอาจจะเป็นคืนเดือนแจ้งก็เป็นไปได้ เรามองไปที่กิ่งไม้ที่มีแสงจันทร์สาดส่องลงมา เรามองเห็นเป็นเงาเหมือนกับคนนั่งอยู่บนกิ่งไม้ เรานั้นจึงขยี้ตา เพราะว่าคิดว่าตัวเองนั้นตาฝาดไป แล้วเราก็ได้เพ่งมองไปอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้มันชัดเจนเป็นอย่างมาก ในเงาของเขานั้นเหมือนกับเขาหันหน้ามามองทางเราด้วย เป็นผู้หญิงนั่งแกว่งขาอยู่บนกิ่งไม้ แต่มองหน้าตานั้นก็ไม่เห็นชัด ใส่ผ้าถุงนั่งห้อยขาแล้วก็แกว่งขาอยู่ และตรงข้างๆผู้หญิงคนนั้นก็จะมีอีกหนึ่งเงา ที่ยืนอยู่บนกิ่งไม้กิ่งเดียวกันเลยแล้วก็เอามือนั้นค้ำลำต้นไว้ โดยมีผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ ระหว่างแขนของเขาและก็ต้นไม้ทุกคนคงจะนึกภาพนี้ออก ตอนนั้นเหมือนกับสติของเรานั้นหลุดไปเลย เราจำได้ว่าเรานั้นก้าวขาออกแล้วก็จะวิ่งในทันทีเพื่อนสนิทเรานั้นคว้าตัวเราไว้แล้วก็กอด ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราตัวชาไปทั้งตัวแล้วก็อู่อื้อ แทบจะไม่ได้ยินเสียงใครพูดอะไรเลย จนมีอาจารย์นั้นวิ่งเข้ามาแล้วก็ลากเราไปอย่างหน้าเต็นท์ โดยมีอาจารย์อีกคนนั้นตามมาสมทบแล้วก็ท่องคาถาอะไรสักอย่างนี่แหละ หลังจากนั้นก็ได้เอากำปั้นทุบบนหัวของเราแรงๆสามครั้งแต่ละครั้งที่ทุบลงไปนั้น เราเหมือนกับมีอะไรหลุดออกไปทุกครั้งที่ทุบที่บนหัวของเราทั้งสามครั้ง จนเรานั้นล่วงลงไปนอนกองอยู่กับพื้นเลย เหมือนกับคนที่ไม่มีแรงอย่างไงอย่างนั้นเลย จนกระทั่งเรานั้นเข้าไปนอนในเต็นท์เราคิดว่ามันคงจะจบแล้ว ระหว่างที่เรานอนอยู่ก็จะมีเพื่อนเรานั้นนอนจับมือของเราไว้ทั้งสองข้าง แต่ระหว่างที่เราหลับ แต่มันเหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่น เราเห็นหญิงชายสองคน ยืนอยู่ที่ปลายเท้า ชุดที่ใส่นั้นก็จะเหมือนกับคนอิสลาม ผู้หญิงนั้นจะใส่ผ้าถุงและก็มีผ้าคลุมหัว ผู้ชายนั้นใส่ผ้าสโลงเสื้อมีกระดุมหน้าและก็มีหมวกแต่สภาพของชุดนั้นเก่ามากๆผู้หญิงนั้นก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นพูดภาษาที่เรานั้นไม่เคยได้ยินมาก่อน ส่วนตัวก็คิดว่ามันอาจจะเป็นภาษายาวีก็เป็นไปได้ แต่เรานั้นก็เหมือนจะเข้าใจเขา ตอนนั้นก็เหมือนกับเขานั้นพูดมาว่า กว่าจะตามหาเจอรอมาตั้งนานกลับไปอยู่กับเขาเถอะนะ ในความรู้สึกของเราคิดว่าเขาจะสื่ออะไรแบบนี้ณเวลานั้นเพื่อนของเราเล่าให้ฟังทีหลังว่า เรานั้นกรีดร้องเสียงหลงร้องไห้โวยวายหลับตาเรียกก็ไม่ตื่น เพื่อนตัวอ้วนมากๆตบหน้าเราทั้งเรียกไปด้วยแล้วก็ตบไปด้วยตอนนั้นได้ยินเสียงแบบลางๆแต่ลืมตาไม่ขึ้น ตบจนหน้าบวมไปข้างหนึ่งกว่าจะตื่น พอเราตื่นขึ้นมาตอนนั้นกลัวเป็นอย่างมากร้องไห้อยู่ตลอดเวลา อาจารย์ก็เลยได้เอาพระของอาจารย์อีกคนมาใส่ให้แล้วก็พาเรานั้นไปนอนที่ห้องพระของโรงเรียนโดยมีอาจารย์นอนเป็นเพื่อนยันเช้า เหตุการณ์นี้ดังมากในวันที่ไปเข้าค่าย และก็ได้มีการยกเลิกเข้าเวรยามในตอนกลางคืนทั้งหมดในทันที เรานอนอยู่ในห้องพระอีกคืนเพราะความกลัว และอาจารย์คนที่เดินมาหาตอนที่เพื่อนเรายืนกอดเราอยู่นั้น เพื่อไม่ให้เราวิ่งหนีก็มาเล่าให้กับเราฟัง วันที่แกเดินมาหาเราแกมองมาเห็นเรานั้นเป็นคนอื่นตาขวางและก็ดุมากเลยไปตามอาจารย์อีกคนมา วันที่แม่มารับเราจึงเล่าให้กับแม่ฟัง อาจารย์ที่ปรึกษาและก็อาจารย์อีกหลายๆคนนั้นก็บอกว่าให้ไปหาพระ วันที่กลับบ้านเรากับแม่ จึงได้ไปซื้อชุดแบบของอิสลามไปยังสุเหร่า เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเรานั้นยังไม่ได้เอ่ยปากบอกอะไรกับเขาสักคำเลย โตอิหมัมก็เอ่ยปากขึ้นมาว่าพาใครมาด้วยล่ะ ชายหญิงสองคนนั้นชวนเขามาด้วยเหรอ เรานั้นบอกว่าเปล่าค่ะแล้วก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเขาฟัง โตอิหมัมนั้นบอกว่า ดวงของเรานั้นไม่ดี ที่เห็นนั้นเป็นพ่อแม่เก่าของเรา เขาจะเอาไปอยู่ด้วยเขารอมานานแล้ว โตอิหมัมก็หันไปบอกกับแม่ว่าเด็กคนนี้นั้นตอนอายุสิบห้าปีก็ตาย ตอนนั้นแม่ของเราร้องไห้ออกมาเลย เรานั้นก็กลัวมากโตอิหมัมได้แต่เอาน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละขึ้นมาแล้วก็เขียนเขียนลงไปบนใบพลูสดให้กับเราแล้วก็ให้เราเคี้ยว เมื่อเรารับมาเราก็เคี้ยวแต่ปากของเรานั้นไหม้หมด เลยทำให้กินข้าวไม่ได้อยู่หลายวัน แต่เรากับแม่ก็ยังไม่หายข้องใจจึงไปหาพระที่วัดกันอีก หลังจากวันนั้นอีกสามวัน เหตุการณ์ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิม ก้าวเข้าไปในศาลาวัดหลวงพ่อท่านก็เอ่ยปากขึ้นอีกว่าพาใครมาด้วยละโยม เรานั้นร้องไห้ด้วยความกลัว พระก็พูดเหมือนกับโต้ยหม่ำทุกอย่าง ก็คือเรานั้นจะมีอายุเพียงแค่สิบห้าปี ก็เลยได้ทำสังฆทานกับหลวงพ่อทำบังสกุลเป็นบังสกุลตาย ที่สุดท้ายที่จะพึ่งก็คือพระจีน ที่ภูเก็ตนั้นก็จะมีการส่งเจ้าแบบตอนเทศกาลกินเจ มีพ่อพี่ที่เคารพเขานั้นก็ได้ลงพระอยู่ เราก็เลยแวะไปหาเขาหลังจากกลับจากที่วัดเราจอดรถแล้วก็ก้าวเท้าลงจากรถยังไม่ทันที่จะก้าวมาถึงหน้าบ้าน สาบานเลยว่าพ่อของพี่เขานั้นนั่งกินข้าวอยู่จู่ๆก็ลงพระในทันที พี่ๆในบ้านนั้นเขาก็งงว่าทำไม จึงหาชุดของพระมาใส่ให้กับท่าน แล้วเขาก็ทักมาอีกว่านั่นคือพ่อแม่เขายังไงก็แล้วแต่เด็กคนนี้สิบห้าปีจะต้องตาย ตอนนั้นเรากลัวเป็นอย่างมากเพราะว่าสามครั้งแล้วที่โดนทักแบบนี้ พระท่านบอกว่าให้ทำพิธียกเราให้เป็นลูกของพระจีนแล้วก็ทำพิธีสะเดาะเคราะห์แบบจีน และก็ได้มีการเผาตุ๊กตากระดาษไปให้กับสองคนนั้นแทน โดยการที่ให้แม่บอกว่านี่คือลูกของเธอ ส่วนนี้ลูกของฉันให้ขาดจากกันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พระก็ทำพิธีให้ณตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่ายกให้เป็นลูกพระจีนนั้นคืออะไรจนกระทั่งเวลาผ่านไปสองปีเราก็อายุเข้าสิบสี่ปี ช่วงนั้นเราเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ทั้งจมน้ำทั้งรถชนแต่ละครั้งนั้นรอดมาได้อย่างหวุดหวิดแทบทั้งสิ้น จนกระทั่งถึงช่วงกินเจเราก็ไปนั่งกินข้าวอยู่หน้าศาลเจ้า เราก็ได้ยินเสียงกลองที่ใช้ตีในพิธีกินเจ ดังลั่นขึ้นตอนนั้นเราเหมือนกับวูบไป รู้สึกตัวอีกทีก็คือไปตื่นอยู่ที่หน้าโต๊ะพระบนศาลเจ้า เราเพิ่งจะมารู้ณตอนนั้น ว่าการที่ยกให้เป็นลูกของพระจีนก็คือ เราจะต้องมาเป็นม้าทรงรับใช้เจ้า เพื่อแลกกับการที่มีอายุต่อหรือว่าการต่ออายุไขนั่นเอง แต่พอเรายอมรับการเป็นม้าทรงรับใช้ เราก็มีอายุถึงทุกวันนี้ก็คือยี่สิบเก้าปีแล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นทำให้เรากลัวมากและก็ทำให้ชีวิตของเราพลิกผันมาเป็นม้าทรงแบบไม่เต็มใจนักเพราะว่าในตอนนั้นเรากลัวประทัดมาก แต่ปัจจุบันเราศรัทธามากเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงกันยังไงแต่มันทำให้เรานั้นสบายใจขึ้น เรื่องแบบนี้คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า และนี่ก็คือรูปที่ยืนยันเราคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้สีแดงนั้นก็คือเราเอง เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากที่เรานั้นเจอผีในค่ายเนตรนารี และในช่วงวัยสิบสี่ปี ที่ได้เล่าไปว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น มันก็มีเรื่องแปลกๆที่เรานั้นเจอก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าประสบอุบัติเหตุ บ้านของเรานั้นจะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตบ้านอยู่ติดกับทะเลตอนเด็กๆพ่อแม่ของเรานั้นทำงานอยู่ในโรงงานปลาป่นแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต โรงงานปลาป่นนั้นก็คือโรงงานที่นำปลามาแปรรูปให้เป็นผง แบบแห้งๆเพื่อส่งไปเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ บ้านพักของเรานั้นก็จะเป็นตึกสามชั้นชั้นล่างจะเป็นออฟฟิศ ชั้นสองก็จะเป็นส่วนห้องพักของพนักงานชั้นสามก็จะเป็นดาดฟ้าแต่ก็จะมีการสร้างหอพักพนักงานเพิ่มเติมขึ้นภายหลัง เราโชคดีได้ห้องโถงใหญ่ชั้นสองสามารถกั้นเป็นห้องได้ถึงสามห้อง ให้เรากับน้องสาวนั้นอยู่ได้ จึงกั้นเป็นสามห้องสำหรับพ่อกับแม่นั้นหนึ่งห้องเรากับน้องสาวหนึ่งห้องและอีกหนึ่งห้องให้กับเพื่อนสนิทพ่อที่พ่อนั้นชวนมาทำงานอยู่ด้วยกัน ห้องนอนของเรากับห้องนอนพ่อกับแม่ประตูนั้นจะอยู่เยื้องกันเลย และห้องของเพื่อนพ่อจะอยู่ติดกับห้องของพ่อ ตอนเด็กๆพ่อแม่นั้นทำงานอยู่แพปลา ซึ่งก็ติดอยู่กับทะเล เป็นคลองเดินทะเลมีเรือประมงมากมายจอดเทียบรอขึ้นปลาบ้างรอเวลาออกเรือบ้างครอบครัวของเพื่อนพ่อนั้นจะมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าน้องฝนเรากับน้องสาวและก็น้องฝนนั้นจะเล่นด้วยกันตลอดมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าพ่อแม่กับพ่อของน้ำฝนนั้นสนิทสนมเป็นอย่างมากไปทำงานที่ไหนก็จะลากอีกคนให้ไปทำงานด้วยกันอยู่ตลอด ที่ตึกที่เราอยู่ก็จะเป็นห้องน้ำรวม จะอาบน้ำจะเข้าห้องน้ำ ก็จะต้องเดินออกไปเข้าซึ่งก็อยู่ภายในชั้นเดียวกัน พอพ่อต่อเติมห้องให้เสร็จเรากับน้องสาวก็ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยนอนแยกกับพ่อแม่ เปิดประตูห้องเข้าไปก็จะเจอกับเตียงนอนของเราอยู่ขวามือติดกับหน้าต่าง ฝั่งตรงกันข้ามก็จะมีตู้เสื้อผ้าของเรากับน้องสาวตอนนั้นยังเด็ก ของใช้ในห้องนั้นก็จะไม่มีอะไรมากมายนอกจากโต๊ะทำการบ้านเตียงนอนและก็ตู้เสื้อผ้า คืนแรกที่เรานั้นนอนก็รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ค่อยสะดวกแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าโรงงานนี้มีกลิ่นค่อนข้างเหม็นพอสมควร คนอยู่แถวนั้นก็จะรู้จักกับกลิ่นนี้เป็นอย่างดี จนผ่านไปหลายคืนเริ่มฝันเห็นผู้ชายตัวดำๆแบบดำมากๆดำแบบสีดำเลย แล้วก็ตัวใหญ่ตาแดงกล่ำ นุ่งผ้าสีแดง จะฝันแบบนี้อยู่บ่อยๆในฝันก็จะมาให้เห็นลักษณะยืนอยู่ไกลๆแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าตอนนั้นมีรายการเกี่ยวกับผีและตัวเองนั้นเป็นคนที่ชอบดูเป็นอย่างมากกลัวแต่ก็ชอบดูเลยคิดว่าสงสัยจะเก็บเอามาฝันจนมีอยู่คืนหนึ่ง ครั้งนี้เขาไม่ได้มาให้เห็นแบบไกลๆแต่เราฝันว่าเขานั้นอยู่บนเตียงของเราและก็มองเราอยู่ และเรามองเห็นผู้ชายร่างใหญ่ตัวดำมาก แต่ก็มีตาแดงกล่ำแดงแบบสีเลือดเลย นุ่งผ้าสีแดงไม่ได้ใส่เสื้อนั่งยองๆอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้า หัวนั้นเกือบจะติดกับเพดาน ทำท่าเหมือนกับกำลังจะกระโจนมาใส่เราที่บนที่นอน เรานั้นก็ขยับตัวอะไรไม่ได้ และสายตาที่เขาจ้องมานั้นเขาไม่ได้กระพริบตาเลย มองด้วยสายตาที่ดุดันนั่งยองๆมองนิ่งๆแต่ทำท่าพร้อมเหมือนกับจะกระโจนเข้าหาเราอยู่ทุกเมื่อ เราสะดุ้งตื่นขึ้นมากลัวมากแต่ก็ไม่ร้องไห้เพราะว่ามันเช้าแล้ว เราก็เลยนำเรื่องนี้นั้นไปเล่าให้กับแม่ฟัง แม่ก็บอกว่ากินมากขี้มากฝันมากเราก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อ แต่หลังจากนั้นไม่นานเราก็ได้ประสบอุบัติเหตุแถวๆข้างบิ๊กซีที่ภูเก็ต ตกลงไปในคลอง ซึ่งค่อนข้างสูงเหมือนกัน และก็มีน้ำอยู่เพียงแค่คืบเดียวในตอนที่เราประสบอุบัติเหตุ ด้านหลังนั้นเป็นพื้นปูนซีเมนต์ ตรงสุดขอบปูนจะมีเหล็กปล้องอ้อยโผล่ออกมาแล้วก็พับให้งอขึ้นโผล่เอาไว้ เราตกลงไปในระหว่างเหล็กนั้นพอดี ผลก็คือ หลังของเรานั้นหักจากการกระแทกแล้วก็โดนเหล็กเสียบเข้าที่แก้มก้นเกือบจะทะลุกระเพาะปัสสาวะ เรารักษาตัวอยู่นานถึง สองถึงสาม เดือนใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากเหมือนกันต้องใส่เกราะเหล็กไปโรงเรียนทุกวันจนเพื่อนๆนั้นแซวว่าเกราะเพชรเฉดสี หลังจากหายพ่อแม่ก็ได้พาเรานั้นไปตระเวนทำบุญหลายวัดเลย หลังจากนั้นผ่านไปหลายปีจนกระทั่งมีอาญาติฝั่งของพ่อนั้นมาเยี่ยมพ่อ พ่อจึงให้นอนในห้องของเราเรากับน้องสาวจึงต้องมานอนกับพ่อและก็แม่ แต่พอตกกลางคืนน่าจะเป็นเที่ยงคืนไปแล้วเสียงประตูห้องก็ถูกเคาะรัวๆแล้วก็ดังมาก แม่จึงรีบไปเปิดประตูเห็นอาในสภาพที่เหงื่อแตกซีดแล้วก็ร้องบอกว่าผมขอนอนด้วย ตอนนั้นมันดึกมากแล้วแม่จึงเอาหมอนมุ้งผ้าห่มให้กับอาแล้วก็นอนกันตรงหน้าโทรทัศน์ข้างล่างเตียง เช้ามาพ่อกับแม่เลยถามว่าเมื่อคืนนั้นมีอะไรทำไมถึงต้องทำท่าตกใจขนาดนั้นอาเล่าให้ฟังว่าตอนที่อานั้นหลับก็ฝันเห็นผู้ชายตัวดำๆร่างใหญ่ตาแดงกล่ำเสื้อนั้นก็ไม่ได้ใส่ นุ่งแต่ผ้าสีแดง มีทั้งหมดสามคนอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้า คือตู้เสื้อผ้าของเรานั้นค่อนข้างใหญ่คือใหญ่มากรับมรดกมาจากแม่ซึ่งแม่ก็ไปนำมาจากไหนก็ไม่รู้แต่มันก็เป็นตู้เก่าไม้แท้ และที่สำคัญนั้นทั้งสามร่างนั้นพร้อมที่จะกระโจนลงมาใส่อา อาจึงได้ตกใจตื่นแต่ตอนลืมตาขึ้นมาอาก็ยังเห็นภาพที่เหมือนกับในฝันอยู่ อาก็เลยตกใจแล้วก็รีบมาเคาะห้องเพื่อขอนอนด้วย แม่กับเราเลยหันมองหน้ากัน และเราก็เลยเล่าให้กับอาฟังว่าเราก็เคยฝันเหมือนกัน และเช้าวันนั้นอาก็ได้กลับอีสานในทันที ทั้งที่เพิ่งมาได้เพียงคืนเดียว ปัจจุบันเราไม่ได้อาศัยอยู่ที่นั่นแล้วจนทุกวันนี้เราก็ยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่า คนที่เราและก็อาฝันเห็นถึงนั้นเขาเป็นใคร เกี่ยวข้องกับการที่เรานั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นหรือไม่ แต่ยายของเรานั้นเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนมานอนที่บ้านของเรายายนั้นเดินไปอาบน้ำ ยายเห็นคนตัวดำสูงใหญ่แบบที่เราเห็นเดินตัดผ่านหน้ายายไป แต่ยายนั้นไม่ได้กลัวผีเรื่องนี้ยายมาเล่าให้เราฟังตอนหลัง เรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องจริงไม่ได้มีการแต่งเติมแต่อย่างใด ปัจจุบันตึกนั้นก็ยังมีคนอาศัยอยู่สถานที่นี้ถ้าบอกไปคนในพื้นที่นั้นต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน เพราะว่ามีเพียงแค่ไม่กี่ที่ในภูเก็ต